ตอนเนี้ยเขาเรียนจบปริญญาโทมันหมากเลยนะเนี่ย
จบปริญญาโท
ใช่
ฉันถามหน่อยเถอะเธอคิดได้ยังไงเนี่ย
ผู้จัดการคะ ก็ไอเนี่ยไอเด็กส่งอาหารเนี่ยค่ะ มันตามมาหาเรื่องฉันถึงที่บริษัทนี้แหละค่ะ
ข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอดไหมคะห่อละ20 บาทค่ะ ข้าวเหนียวไก่ทอดค่ะ อ้าวแม่
ปางเป็นยังไงบ้างลูก ขายดีไหม
ก็ขายได้เรื่อยๆค่ะ
ร้อนไหมลูก
ร้อนมากเลยแม่
อดทนหน่อยนะลูกนะเติมให้
น้องมะปราง วันนี้พี่ขอไก่ทอดห่อหนึ่งจ้ะ
ได้เลยค่ะพี่โทนี่
แหมป้า ลูกสาวป้านี่ขยันจังเลยเนาะ
ค่ะน้องมะปรางว่างก็มาช่วยป้าค่ะ
อ๋อ
ปางเดี๋ยวแม่เข้าไปเอาข้าวเหนียวอีกนะลูกนะ
จ้ะ
เนี่ยน้องมะปรางวันนี้กินกาแฟเย็นไหมจ๊ะเดี๋ยวพี่เอามาส่งให้
ได้ค่ะงั้นหนูขอเผื่อแม่2 แก้วนะคะ
ได้เดี๋ยวพี่จัดให้เลย
ค่ะอันนี้ข้าวเหนียวของพี่โทนี่20 บาทค่ะ
ถ้างั้นรอหักจากค่ากาแฟเนาะ
ได้ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวพี่ไปชงกาแฟกันเนาะ
ข้าวเหนียวไก่ทอดหมูทอดไหมคะ
กาแฟไหมครับกาแฟร้อนกาแฟเย็นก็มีนะครับ กาแฟไหมครับลุง อ๋อครับ
เออฉันเอากาแฟแก้วหนึ่งหวานน้อยนะจ๊ะ
ได้เลยครับรอสักครู่นะครับ
เออว่าแต่แถวเนี้ยมีอะไรกินไหม
มีสิครับนู่นครับไก่ทอดน้องมะปรางอร่อยมากนะครับ
อร่อยจริงเหรอ
จริงสิครับถ้าไม่เชื่อไปชิมดูก็ได้ครับชิมแล้วแล้วจะติดใจ
เคงั้นเดี๋ยวฉันมาเอากาแฟนะ
ครับ
โอ้น้องมีอะไรกินบ้างอ่ะ
มีข้าวเหนียวหมูทอดแล้วก็ไก่ทอดค่ะ
เออนี่หน้าตาก็สวยนะแล้วทำไมต้องมาขายของแบบนี้อ่ะไม่ได้เรียนหนังสือหนังหาหรอ
หนูมาช่วยแม่ค่ะ พี่จะเอากี่ห่อดีคะ
งั้นฉันเอา3 ห่อละกัน ฉันอยากช่วยซื้ออ่ะ สงสาร
3 ห่อก็105 บาทค่ะพี่
ฉันให้200ไม่ต้องทอน
หนูขอแค่ข้าวเหนียวหมูทอด3 ห่อ105 บาทก็พอค่ะ
จนแล้วยังหยิ่งอีกนะ พ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงไม่ใช่เหรอ เอาไปเถอะ ได้ยัง
ได้แล้วครับรอสักครู่นะครับ
โหทำช้ามากเลยนะเนี่ย
จ้า
ร้านนี้อ่ะ
เชิญนั่งเลยครับ
เชิญครับ
วันนี้คุณลูกค้ารับเครื่องดื่มอะไรดีครับ
เดี๋ยวผมขอคาปูชิโน่เย็นๆแก้วหนึ่งครับ
ฉันก็เหมือนกัน
ได้ครับรอสักครู่นะครับ
ครับผม
อิน แกรู้ไหม มีเด็กผู้หญิงอ่ะมาขายไก่ทอดหมูทอดอะไรอยู่แถวเนี้ยดูน่าสงสารมากเลยนะ
ร้านนั้นเหรอ เนี่ยแล้วจะไปสงสารเขาทำไมเนี่ยฮะเขาทำมาหากิน
แหมก็ต้องสงสารสิก็เขาไม่มีทางเลือกเหมือนเรานี่ แล้วขายหมูทอดอยู่อย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะรวยอ่ะ
อยากให้เขารวยเหรองั้นเราไปช่วยอุดหนุนเขาก็ถือเป็นการช่วยเขาอีกทางแล้วกัน ไป
ไป
กาแฟ2แก้วได้ละครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
120 บาทครับ
120
น้อง เดี๋ยวฝากจอดรถหน้าร้านหน่อยนะแป๊บนึง
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่จะไปซื้อไก่ทอด
ไป
จ้าไป ขอบคุณมากนะ
ครับ
รับอะไรดีคะ
เอ๊ะแต่ว่า
เดี๋ยวไก่ทอดร้อนๆค่ะ
คุณ ไหนคุณบอกว่าเด็กไงนี่ไม่ใช่เด็กแล้วมั้งเนี่ย
แหมก็คงเป็นแม่เขามั้งคะ
อ๋อเหรอ
จะรับอะไรดีคะ
ฉันเอาข้าวเหนียวไก่ทอดหมูทอดค่ะกัน10 ห่อ
อ๋อได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ว่าแต่ลูกสาวไปไหนหรอ
อ๋ออยู่ค่ะน้องทอดหมูอยู่ข้างในค่ะเดี๋ยวออกมาค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะมาพอดีเลย
เอานี่เธอ
เอ้าอาจารย์อิน เป็นไงมาไงถึงมาที่นี่ได้คะ
อ๋อก็พอดีเพื่อนของอาจารย์เนี่ยชวนมาบอกว่าจะมาช่วยอุดหนุนร้านนี้แหละครับไม่คิดว่านะว่าจะเป็นร้านของเธอเนี่ย โอ้โห
นี่ลูกศิษย์นายเหรออาจารย์อิน
ใช่ นี่มาปรางเขาเป็นลูกศิษย์ผมเองตอนที่เรียนอยู่ปริญญาโทไงตอนเนี้ยเขาเรียนจบปริญญาโทมันหมากเลยนะเนี่ย
จบปริญญาโท
ใช่
ฉันถามหน่อยเถอะเธอคิดได้ยังไงเนี่ย จบถึงปริญญาโทแต่มาขายหมูทอดเนี่ยนะ โห แล้วจะเอาอะไรกินนะฮะนี่จะค่าเช่าค่ากินทำไมไม่หางานที่มันเงินเดือนดีๆแพงๆทำอ่ะ เธอคิดได้ไงเนี่ยมาขายหมูทอดกระจอกกระจอกแบบนี้เนี่ยฮะ
หมูทอดไก่ทอดสูตรของคุณแม่นะครับมีหลายสาขาทั่วประเทศเลยนะ
อะไรนะ
ที่นี่เป็นร้านเดิมที่แม่ขายประจำค่ะ ตั้งแต่ปรางเรียนไม่จบ แม่เลิกขายไม่ได้แม่อยากขายค่ะแล้วฉันว่างก็เลยมาช่วยแม่ค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านที่แม่รักมาก แม่เลิกขายไม่ได้หรอกจ้ะแม่ชอบขาย เราได้ขายอย่างน้อยเราก็ยังดีกว่านอนอยู่บ้านเฉยๆค่ะ
นึกว่าจนที่แท้ก็
จะจนได้ไงล่ะครับ ร้านกาแฟที่ผมเช่าอยู่เนี่ยก็เป็นของน้องมะปรางเขา ส่วนข้างหลังของคุณเนี่ย ก็คือห้องแถวของน้องมะปรางเหมือนกันครับ
อืมยังไงอายเขาไหมล่ะ เนี่ยคุณ ผมจะบอกอะไรให้นะ การมองคนน่ะอย่าไปมองที่ภายนอกเพราะว่าภายนอกอ่ะมันตัดสินไม่ได้หรอกว่าเขาน่ะเป็นใคร
สำหรับฉันใบปริญญาก็แค่กระดาษใบหนึ่งค่ะ มันก็แค่เอามาเสริมสร้างความรู้เพื่อมาใช้ในการทำงาน แต่ประสบการณ์ชีวิตจริงนี่แหละค่ะ
อืม
ที่จะทำให้เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรเพื่อให้อยู่รอดในสังคม
พี่ขอโทษนะที่พี่พูดแล้วก็มองน้องแบบนั้นนะ หน้าแตกเลยเหรอ เอองั้น ขอตัวก่อนนะคะ
หนูที่สั่งไว้10 ห่อไม่เอาแล้วเหรอคะ
เอาค่ะ เท่าไหร่นะคะ
350ค่ะ
นี่ค่ะไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอตัวค่ะ เอาอินยืนอยู่ทำไมเราไปสิ
อ๋อ
ไป
เดี๋ยวไปก่อนนะครับ
ครับ คู่นี้แปลกๆเนาะ
เอาคุณ
โอ๊ยอะไรเนี่ยฮะ นี่แกไอเด็กส่งอาหารแกมาจอดรถทำไมตรงนี้มันเกะกะ
เอาคุณถอยรถมาชนผมแล้วคุณยังพูดแบบนี้อีกเหรอ
แกมาจอดเกะกะเองนี่ช่วยไม่ได้
คุณครับ ผมจอดเกะกะตรงไหนทางถอยก็เยอะแยะทำไมถอยมาตรงนี้น่ะ
อ้าวฉันเป็นลูกค้าฉันจะจอดตรงไหนถอยตรงไหนก็ได้ แก มันก็แค่เด็กส่งอาหาร แล้วแกก็ไม่มีสิทธิ์มาจอดตรงนี้
คุณ เด็กส่งอาหารมันผิดตรงไหน เด็กส่งอาหารก็เป็นอาชีพนะครับ
ใช่เป็นอาชีพแต่เป็นอาชีพกระจอกกระจอกไง เอาเถอะฉันไม่อยากเสียเวลากับนาย อ่ะ500สำหรับรถกระจอกกระจอก500คงพอมั้ง
ผมไม่ต้องการตังค์จากคุณ500นะครับ ผมต้องการคำขอโทษ
ทำไมฉันต้องขอโทษแกด้วยฉันไม่ได้ผิด แก อย่ามาเล่นแง่มีศักดิ์ศรีหน่อยเลย <laughs> สงสัยจะอยากได้เพิ่มเลยสินะ แต่ฉันก็มีให้แค่เนี้ยจะเอาไม่เอา ไม่เอาก็เรื่องของแก รีบถอยออกไปแล้วฉันจะออก ไปสิ เกะกะ กินอะไรดีอ่ะ
โหแก ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยเนาะแกมาบ่อยเหรอ
บ่อยดิ ที่เนี่ยนะ กาแฟแล้วก็เค้กอ่ะ อร่อยมากเลยนะเว้ยแก
อืม
ฉันกินมาหมดแล้ว
จริงปะ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า รับอะไรดีคะ
เดี๋ยวขอดูเมนูก่อนก็ได้ค่ะ
ได้เลยจ้า
ไหนแก
เชิญดูตามสบายก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันขอเอาของไปส่งให้ไรเดอร์ก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมานะคะ
แกกินอะไรอ่ะ อันนี้ก็อร่อย ฉันกินมาหมดแล้ว
อืม
น้ำมาแล้วจ้า
ขอบคุณครับ
จ้ะ
เดี๋ยวรอเขามาเดี๋ยวไปสั่ง อ่ะไม่ แกจะไปไหนอะ
นั่นมันไอคนส่งอาหารวันก่อนนี่ มันกวนฉัน เดี๋ยวแกคอยดูนะโยก ฉันจะทำอะไรให้แกดู โอ๊ยแก แกนี่
ขอโทษครับ
นี่มันไอเด็กส่งอาหารเมื่อวันนั้นนี่ วันก่อนแกก็จอดแล้วไม่เป็น วันเนี้ย แถมยังจะไม่มองทางอีกนะแกอะ
นี่คุณอะไรนักหนาเนี่ย คุณยังใจจะแกล้งผมเหรอ
นี่ แกมีอะไรกันเหรอ
ก็ไอเนี่ยไอเด็กส่งอาหารเนี่ย มันกวนตีนฉัน แถมมันยังมานักเลงใส่ฉันอีก ดูดิทำน้ำหกใส่ฉันหมดแล้วแก
อ้าวคุณทำไมคุณทำแบบนั้นล่ะคะ
ผมไม่ได้เรงนะครับ เพื่อนคุณต่างหากที่แกล้งผม
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว ขอร้องนะคะ อย่ามีเรื่องกันในร้านของฉันเลยค่ะ
ถ้างั้น ผมขอโทษแล้วกันครับ
ขอโทษเหรอ ขอโทษมันจะไปพออะไร ฮะ
แล้ว พวกคุณจะให้ผมทำไง
แกต้องคุกเข่าขอโทษฉัน แล้วก็จ่ายค่ารองเท้าให้ฉันด้วย 5,000
นี่แก มันจะไม่มากไปหน่อยเหรอ
มันไม่มากไปหรอกแกสำหรับไอ้พวกไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง แต่ถ้าแกไม่ยอมทำตามที่ฉันบอกอะนะ แกเตรียมตัวได้เลย งานของแก ฉันจะฟ้องต้นสังกัดแก ให้ไล่แกออก แกตกงานแน่ อะ เลือกเอา นี่แก ไอเด็กส่งอาหารนี่ นี่ก็ตามมาหาเรื่องที่ถึงที่นี่เลยเหรอ
ผมไม่ได้ตามคุณมาหรอก ผมแค่มาทำงาน
ทำงาน คนอย่างคุณนี่นะทำงานที่นี่ ฉันจะบอกอะไรคุณให้นะ ที่เนี่ย ขั้นต่ำเขาก็จบปริญญาตรี อย่างแกม.3 จบหรือเปล่า
แก ฉันว่าแกฟังเขาก่อนก็ได้นะ เขาอาจจะทำงานที่นี่จริงๆก็ได้
นี่หยก แกจะไปสนใจมันทำไมวะ เสียเวลาเปล่า ไอ้กระจอกเอ้ย
คำก็กระจอกสองคำก็กระจอก ไออาชีพส่งอาหารเนี่ยมันผิดมากเหรอ
เอ๊ะ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ย
เออ เออผู้จัดการคะ ก็ไอเนี่ย ไอเด็กส่งอาหารเนี่ยค่ะ มันตามมาหาเรื่องฉันถึงที่บริษัทนี้แหละค่ะ
เอ๊ะคุณ
ใช่คุณชัยหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ครับ อันนี้คุณโด่งหรือเปล่าครับ ที่สำนักงานใหญ่เขาส่งให้มาดูแลที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมโด่งครับ
ซวยแล้วดิแก
ยังไงล่ะ ไอ้คนส่งของที่ว่ากระจอกนะ แต่เป็นผู้จัดการสาขาใหญ่ ที่พวกคุณทำงานอยู่นี่ไง
เออฉัน เออ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องขอโทษหรอกครับ เพราะมันเป็นคำพูดที่ง่าย สำหรับคนที่ทำผิดไง คุณใหม่ อาชีพทุกอาชีพ ไม่มีต่ำหรือสูงหรอกครับ ถ้าอาชีพนั้นทำโดยสุจริต ผมว่าความคิดของคุณ นั่นแหละที่ต่ำ แล้วคุณรู้ไหมครับ ว่าอาชีพส่งอาหารเนี่ย ส่งให้ผมเรียนจนจบ แล้วมาเป็นหัวหน้าพวกคุณไง
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับ แล้วคุณสองคนเนี่ย รู้จักกับคุณโด่งด้วยเหรอครับ
รู้จักครับ และรู้จักดีซะด้วย คุณชัยครับ วันนี้ผมมารับตำแหน่งวันแรก ผมอยากจะขอปรับเปลี่ยนอะไรได้ไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะดูแลจัดการยังไงเนี่ย ตามสบายครับคุณโด่งครับ
ได้ครับ เอาอย่างนี้คุณใหม่ คุณจะทำงานดีหรือไม่ดีผมไม่รู้นะ แต่สิ่งเดียวที่ผมรับไม่ได้นะ ก็คือนิสัยของคุณนี่ไง นิสัยที่ชอบดูถูกคนเนี่ย แล้วคุณจะยอมรับ แก้นิสัยและปรับปรุงไหม
ฉันจะปรับปรุงตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ฉันสัญญาค่ะ
แล้วคุณเหรอครับคุณหยก
ฉันยอมรับค่ะ
และอีกอย่างนะสำหรับคุณใหม่ คุณเดินมาคุกเข่า ขอโทษผม ต่อหน้าเพื่อนคุณ แล้วถ้าคุณไม่ทำนะ คุณเตรียมหางานใหม่ได้เลย
ฉันขอโทษค่ะ
คุณชัยครับ
ครับ
พาผมดูด้านในหน่อยครับ
เชิญครับผมเชิญมาทางนี้เลยครับผมหลบหลบหลบนิดนึงจ้าหลบนิดนึงนะจ๊ะเชิญข้างใน ตามสบายเลยทาสีใหม่นี่ผมทำแล้วนะไอ้ตรงโน้นนะผมให้พนักงานยกไปแล้ว
เป็นไงล่ะแก ซวยเลยไหมล่ะ
เออโหแกไม่น่าเลยว่ะ
ทีหลังแกก็อย่าปากดีนะ
เออ พูดแล้วไม่ปากดีแล้ว
จะโดนไล่ออกไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ